ตอนแรกเป็นซุปเปอร์มัมแล้วขยับไปหม่ำ
แล้วก็มาเป็นหม่ำแจ๊ดไอ้แจ๊ดมันเลอะเทอะ ก็เลยเลิก
แต่เท่าที่ดูผมว่าพี่นะที่เลอะเทอะ อุ้ยพี่หม่ำขอโทษ
ไม่ใช่กตัญญูแล้วอัปมงคลแล้ว
แล้วอย่างทรัมป์อ่ะเพื่อนกัน
ร่วมรุ่นกันเลยเรียนนิติด้วยกัน
นี่ที่มาด้วยกัน
แล้วก็เรียนมาก็ไม่ได้ใช้ก็ไปทำอสังหาริมทรัพย์แทนที่มึงจะคุยเรื่องหนังกูนะกูว่า
หนังเรื่องนี้มีพระเอกขับแท็กซี่นะมีความรักเกิดขึ้นในเรื่องระหว่างชายหญิงหนังเรื่องนี้มีบทเพลงที่น่าจดจำ
พี่ปองน้องปองต่างมอง เชิมเชิม
ตอบแล้วนะครับว่าเชิมคำตอบครับ
เชิม มึงลองไปบอกมันดิ อันนี้เซ็นเซอร์ตัวเองนะไปบอกตอนนี้นะ
Katanyu Tonight.